อยู่ที่ถนนที่จะไปยังบางขุนเทียนชายทะเลนะ เลี้ยวมาจากมหาชัยก็จะเข้าสู่ถนนเส้นนี้ ตรงไปจะเป็นบางขุนเทียนนะ แล้วก็จะไปออกบางขุนเทียนชายทะเลได้ ตรงซอยนี้จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยอยู่นะ บ้านหมีริมน้ำยำ29 บาท แล้วก็บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำมี2ร้านนะ คลิปนี้จะพาแวะดูทั้งบรรยากาศทั้ง2ร้านเลยนะ จุดสังเกตจะมีป้ายศาลเจ้าพ่อเสืออยู่นะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ แล้วก็บ้านหมีริมน้ำนะ เดี๋ยวเราถึงร้านไหนก่อนเราแวะร้านนั้นแล้วกัน
เลี้ยวขวา
โอเค GPS บอกให้เราเลี้ยวขวานะ ไหนอะเลี้ยวขวา นี่มันคือเลี้ยวซ้ายเนี่ย ศาลเจ้าพ่อเสือ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตามป้ายศาลเจ้าพ่อเสือนะ นี้จะทำรีวิวให้ดูทั้ง2ร้านนะ นี่เราเจอป้ายแล้วนะ บ้านหมีริมน้ำยำ29 บาท เปิด 10 โมงปิด 1 ทุ่มนะ รถมาเยอะด้วยนะ ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อเสือเลยนะเนี่ย สามารถจอดรถได้ทั้งบริเวณตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนี่ก็มีที่จอดนะ เข้ามาตรงนี้ก็ยังมีที่จอดอยู่นะ จริงแล้วก็มาจอดตรงนี้ก็ได้นะ ใกล้กว่าด้วยนะ มีร่มด้วย บ้านหมีริมน้ำ โอ้มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วยนะ ที่นั่งมีเยอะแยะหลายจุดเลย เห็นไฮไลท์โชว์ไว้ก็คือยำ29 บาท ว้าวว้าวว้าววิวสวย โซนด้านในก็เป็นห้องแอร์นะ มุมถ่ายรูป โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูหาที่นั่งหน่อยดีกว่า มีสระน้ำด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่ทำความสะอาดนะ โอ้ ข้างในก็มีที่นั่งนะ เอามุมไหนดี
นี่นั่งตัวนี้ปะล่ะ นี่นะไม่ร้อน
วิวดีวิวสวยนะ หาที่นั่งหน่อยนะ เรามาคนเดียวเราว่าเรานั่งมุมนี้ก็ได้นะจริงแล้ว มาดูเมนูอาหารของร้านหน่อยนะ เขาจะแบ่งเป็น2อย่างนะ มีกับข้าวกับราดข้าวนะ ถ้าเราสั่งเป็นกับข้าว 89 บาท ถ้าเป็นราดข้าวอย่างเดียว 49 บาทนะ มีคะน้าหมูกรอบ คะน้าปลาเค็ม คะน้าหมูทอด โห น่ากินนะ กะเพราไก่กุ้ง เนื้อหมูปลาหมึก มีหมดนะ ผัดฉ่ารวมมิตร ผัดฉ่าปลาดุก ผัดฉ่ากุ้งหมึก ผัดผักรวมมิตร ผัดผักน้ำมันหอย ผัดหอยลายน้ำพริกเผา โอ้ น่ากินนะ โอเค เราขอสั่งเป็นกับแล้วกันเนาะ เอาอะไรดีอะ ผัดหอยลายน้ำพริกเผา ผัดฉ่าก็น่ากิน โอเค เราขอสั่งผัดฉ่า ปลาหมึกกุ้งนะฮะ จุ่มถ้าเป็นจุ่มหมูจะราคา 149 จุ่มรวมมิตรราคา 249 บาท เมนูยำถ้ากินที่ร้าน 29 บาท ถ้าสั่งกลับบ้าน 50 บาทนะ จะมียำกุ้งสด ยำข้าวโพด ยำไข่แดง โอ้เมนูยำเขาเยอะอยู่นะ อ่านให้ไม่หมดนะ ยำไข่เยี่ยวม้า ยำแซลมอน ยำแมงกะพรุน ยำลูกชิ้นเนื้อ ยำหอยนางรม ยำสามกรอบสารพัดยำนะ รายการตำก็มีนะ เนี่ย คือทั้งหมดเนี้ย ถ้ากินที่ร้านราคา 29 บาท ถ้าซื้อกลับบ้านก็ 50 บาทนะ เมนูพวกทานเล่นก็มีนะ ไก่ย่าง เฟรนช์ฟราย ปีกไก่ทอด โอเคเลยนะ เมนูเยอะ อาหารราคา 49 บาทก็มีนะ แกงจืดไข่น้ำ แกงจืดสาหร่าย พวกราดหน้า พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะ นี่ถ้าเย็นๆนี่บรรยากาศดีมากเลย เห็นน้ำแบบเต็มๆเลยฮะ เนี่ย น้ำแบบเต็มๆเลยฮะเนี่ย บรรยากาศดีมากนะ ร้านมีด้านบนด้วยนะ ร้านมีด้านบนด้วย มีด้านล่างด้วย มีริมน้ำด้วยนะ ที่เป็นห้องแอร์ก็มีนะ ในห้องแอร์มี1มี2นะ มีห้องแอร์อยู่2-3ที่นะ อ่ะ 1 2 3 วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะ ด้านหลัง คนก็ทยอยมานะ ยำราคา29 บาททุกเมนูนะ บวกกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นผัดชา ปลาหมึกกุ้งนะ ได้เยอะอยู่นะ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ยำหอยนางรม เมนูยำกับเมนูเฟรนช์ฟรายจะราคาเท่าๆกันนะ29 บาท ส่วนถ้าเป็นกับข้าวก็ราคา89 บาท เป็นข้าวก็10 บาทนะยำเขาอร่อยดีนะ เราสั่งเพิ่มนะอันนี้เป็นยำหอยแครง ยำหอยนางรม ยำแซลมอนนะ รสชาติน้ำยำโอเคอะใช้ได้เลยนะ29 บาทเนี่ย แนะนำนะ เป็นร้านเปิดใหม่เลย เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเองนะ บรรยากาศดีมากเนี่ย อยู่ในหมู่บ้าน มหาชัยธานีนะ ค่าเสียหายเมื่อกี้นะ เรากินยำไป4 จานนะ เฟรนช์ฟราย1 จานบวกกับข้าว แล้วก็กับข้าว1 อย่าง น้ำแข็งแล้วก็โค้กนะ หมดไปทั้งหมด269 บาท โอเคเลยแนะนำว่ายำอร่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศของร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำอีกร้านหนึ่งนะ ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ได้ยังไม่ถึงเดือนนะ กับบรรยากาศดีๆเลยอยู่บ้านโคกขาม เมืองสมุทรสาครนะ มาง่ายๆนะ เราก็มาตามถนน บางขุนเทียนชายทะเลก็ได้นะ ถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพนะ แล้วก็มาจนสุดทาง ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเลี้ยว มาตรงคลองพิทยาลงกรณ์นะเลี้ยวขวามานะ เส้นที่จะไปยังมหาชัยนะ เส้นที่จะออกมายังสมุทรสาครนะ ก็สังเกตดูนะ จะมีศาลเจ้าพ่อเสืออยู่นะ ร้านหาง่ายตั้ง GPS มาที่หมู่บ้านมหาชัยธานีก็ได้นะ อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อเสือเลยนะ หาได้ง่ายๆ บ้านหมีริมน้ำเปิดใหม่ อำเภอเมืองสมุทรสาครอยู่ที่บ้านโคกขามนะ ไปต่ออีกร้านหนึ่งนะ แถมให้นะ มาแถบนี้หมู่บ้านเดียวกันนะ มีอยู่2ร้านนะ เลี้ยวขวาออกมาจากร้านบ้านหมีริมน้ำ200 เมตร เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวา เข้าไปอีกนะ 2ร้านนี้เขาจะอยู่ห่างกันแค่400 กว่าเมตร อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เส้นถนนเดียวกันเลยนะ ร้านบ้านหมีริมน้ำนี่โอเคเลยน้ำยำอร่อยนะบรรยากาศดีด้วยนะ ร้านปิด3 ทุ่มนะ โอเคเนี่ยถึงแล้ว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านมหาชัยธานี
เดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านหนึ่งนะ บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ เลี้ยวขวาสุดซอยก๋วยเตี๋ยวตามสั่งข้าวหมูแดงปังปิ้งกาแฟสด เส้นทางการกินในวันนี้นะบ้านโคกขาม หมู่บ้านมหาชัยธานี บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะ บรรยากาศของร้าน ตอนนี้มาไม่ทันก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เวลาบ่ายนะ
วันนี้อาหารตามสั่งหยุดด้วย
โอ้เป็นว่ามากินน้ำนะเอากาแฟแล้วกันเนาะ
คุณพี่หมดวันนี้หมดแล้วค่ะเหลือแต่เครื่องดื่ม
มีโอเลี้ยงใช่ไหมคะ
มีค่ะ
งั้นขอโอเลี้ยงแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะแต่โอเลี้ยงวันนี้มันเป็นโอเลี้ยงที่ไม่ใช่ที่หนูเคยใช้นะพี่มันจะอ่อนหน่อย ที่หนูเคยใช้มันหมด
งั้นเอากาแฟโบราณให้พี่ดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไม่ทันก๋วยเตี๋ยวนะร้านนี้ก็โอเคเราก็จะให้ดูเมนูเครื่องดื่มของที่นี่นะ จะมีกาแฟนะเมนูกาแฟเขาเมนูกาแฟโบราณเริ่ม30 บาทเองนะ กาแฟเนส40โอเลี้ยง25เป็นเมนูน้ำนะถ้าเป็นพวกชาเขียวชานมอะไรก็45 50นะมาดูเมนูอาหารบ้างนะมีข้าวกะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้นกะเพราหมูกรอบไข่เจียวหมูสับราคาก็เริ่มต้นที่40-50 บาทนะ บวกกับบรรยากาศดีๆเลยนะเนี่ย ร้านนี้เขาเปิด10 โมงแล้วก็ปิด5 โมงเย็นนะ ส่วนเบอร์โทรนะใครเผื่อใครอยากจะสั่งเมนูอาหารไว้ก่อนนะ 0996427858 นะที่ร้านนะบ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำเมนูที่เป็นสุดฮิตของเขาก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนะมีทั้งน้ำใสต้มยำก๋วยเตี๋ยวแห้งเย็นตาโฟธรรมดา50 บาทพิเศษ60ถ้าเป็นทะเล70 บาทนะซึ่งก๋วยเตี๋ยวนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะแต่ต้องมาเร็วๆนะมาเช้าๆถ้าบ่ายมาก็หมดนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านใน บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ ไฮไลท์ก็คือก๋วยเตี๋ยวริมน้ำเนี่ย โหวิวดีมากนะ วิวดีมากๆเลย ทำไมน้ำใสจังอ่ะ โหน้ำใสมากฮะ ตอนเรานั่งอยู่ร้านบ้านหมีริมน้ำนี่ยังมองไม่เห็นพื้นดินนะเป็นร้านที่แบบ ไม่ใหญ่นะ มีที่นั่งริมน้ำชิลๆนะ เนี่ยที่เราสั่ง เมนูนี้30 กว่าบาทนะกับบรรยากาศดีๆดูน้ำนะน้ำใสมาก มองเห็นปลาเลย มองเห็นปลาเลยนะเนี่ย โอเคกับบรรยากาศของ บ้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะ เสียดายวันนี้เรามาไม่ทันก๋วยเตี๋ยวเขานะ ก็ได้กินแค่กาแฟไปแก้วหนึ่งนะ อร่อยดีนะ เป็นกาแฟโบราณแก้ว 30 บาทเองนะ บวกกับบรรยากาศดีๆนะ ทั้งสองร้านนี้อยู่ในหมู่บ้านมหาชัยธานีนะ อยู่ตำบลโคกขามบ้านโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครนะ ใครแวะมาเที่ยวแถวนี้แนะนำให้แวะมา ดีทั้งสองร้านเลยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ